อะไร บ่นไรตัวประกอบ อย่าซ่าอย่าซ่าให้มากนะ โอเคครับที่ช่องพี่เกมเราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเรื่องเสริม part ที่ 14 นะครับ อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ เมื่อมองจากภาคกลางดินแดนหนานจงถือเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาด แม้ว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแต่สถานที่ที่ผู้คนและสัตว์อาศัยอยู่มากมาย อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขยังไงก็ตามกองทัพแห่งความโลภและความชั่วก็กำลังลุกลานดินแดนแห่งหนานจง การล่าสัตว์โดยผู้คนจากทางเหนือมีความรุนแรงมากขึ้น สัตว์หลายชนิดหายไปจากหนานจง บางส่วนก็ใช้ในสนามรบในขณะที่บางส่วนก็ใช้เพื่อความบันเทิงของเหล่าขุนนาง สัตว์เหล่านี้เป็นเพื่อนของเรา พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราจะไม่ยอมให้ใครมาใช้ประโยชน์จากพวกมัน ดังนั้นราชันแห่งหนานจงฮ่องเบ้งเฮกและภรรยาของเขาจงจกหยงจึงเคลื่อนไหวเพื่อหยุดยั้ง ชาวหนานจง ต่างก็ล่อศัตรูออกไปและใช้อุปกรณ์ขณะที่เขาลอบซุ่มโจมตี สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขาคือกลุ่มลักลอบค้าสัตว์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ผู้ลุกลานเหล่านี้ไม่อาจได้รับการอภัย ความโกรธของราชาแห่งหนานจงสั่นสะเทือนแผ่นดินจนถึงภาคกลาง เบ้งเฮกและจกหยง ออกเดินทางต่อสู้ พวกเขาจะสามารถปกป้องสหายได้หรือไม่ ในเมื่อมันเป็น part สุดท้ายงั้นเราก็เล่นตัวผู้หญิงแล้วกัน
火の神の末裔祝友、派手に燃やすよ。
<laughs> จัดไป เอ้ยอย่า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 จ้า เฮ้ย มา อาจารย์กระเด็นไปสักไกลเชียว โอ้โหพ่อคุณ เอาลุก อย่า มา มาดิเฮ้ย ฮัลโหล
どういう了見か知らないけど、
เอาว่าไงอ้วนเสี้ยว
ですかね。ワクワクするね。
ตายเสีย โอ้โหเลือดไม่ลดเลย
ワクワク
เอาไปอีกที ข้ามอะไรฮะฮะฮะ ก็ยังกันอยู่นั่นแหละ กันอยู่ได้ ดูมัน ดูมัน โอ้ กันอยู่นั่นแหละ เอาไป อ้าว
おや、動物たち
มาขวางเหรอมาขวางเหรอ
何よりさね。
เฮ้ย มาขวางเหรอ
他の子たちも助けてやらないとね。
โอเคมีอยู่5จุด เยอะจัด ไล่เคลียร์ทีละคนเลยแล้วกัน เข้ามา ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย ใครจะมาขโมยอีกแล้ว หลบไปเลยนะแม่สาวน้อย รู้แล้วนะ ไม่ต้องมาหวานกันก็ได้ในสนามรบแบบนี้ ไปไหน
よしなお嬢ちゃん。
คุณหนู
そりゃやっちゃいけないこと
เอา ไอ้ ไม่ให้ โอ้ ไอ้ ตายซะตายซะ เอาไว้ ผมน่ะ อีเนี่ย อย่า โอ้ย ทำไมไอ้นี่มองอยู่ค้างอยู่กลางอากาศได้แล้ววะเนี่ย หมดเกลี้ยงมีคนมาอีกเหรอ จะเป็นภรรยาของใครก็ช่าง อย่ามายุ่ง ไป เพลงเรื่อยเฉื่อยมาก <laughs> ยังกับอยู่เปอร์เซีย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลบไป
容赦しないよ。
อย่า
この5体がお相手しましょう。
ยังอีกดื้อด้านดื้อด้านนะ เก่งนักใช่ไหม กันอยู่นั่นแหละ เอา อย่ามาทำตัวใหญ่แถวนี้ได้แม่งบังกูเนี่ยฮะ บังเต็ก ไปทางนี้ใกล้กว่า เราไป damage ไม่ค่อย ulti ไม่ค่อยมี โดดลงไปเลยชวบ มาแล้วจ้า แล้วเลือดหายไปไหนวะน่ะ โอ้โหรู้แล้ว <laughs> โดนช้างกระทืบนี่เอง อะไร บ่นอะไรตัวประกอบ อย่าซ่าอย่าซ่าให้มากนะอย่าซ่าให้มากนะ เอาเลยตื้มมาเลยช้าง อะไร
敵将討ち取ったよ。
เอาดิเอาดิเอา เอาดิเอาดิเอาบอลเกนกิไปกิน ไง อ้าว น่าจะตายไปแล้วนี่เองอ่ะ โอ้เกิดหัวท้ายเลยเว้ย เกิดสักไก่เชีย ชื่ออะไรนะ เตียวอุ๋ย เตียนอุย หลบจ้า หลบหน่อยจ้า ม้าวิ่งเร็วได้แค่นี้แหละ หมีแพนด้า หลบไป เราโอเค ถ้าอยากจะสู้ก็ตามมา ใครกันแน่ที่น่าสงสาร มา เอีย
北のやつにしちゃずいぶん男前だね。
เอา เอ้ย
けど
เอ้ยอย่า ยังไม่พอเอาไป ตั้งโต๊ะก็มา ได้มาโอ้ยโดนอะไรวะ ใจเย็นใจเย็น มาดิ มาดิ เฮ้ย มาลิโป้ก็ลิโป้เหอะมาเด็ ตายซะ เอาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตายนะน้องสาว ตายดิลิโป้
あんたが悪さしてる連中の大将かい。
กัน กัน กัน
杖
กัน
閉めてやるよ。
กันเก่งกันเก่ง โอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นมาได้อีกแล้วเข้ามาเด้
これが火の神の
เฮ้
力
เฮ้ยตามพ่อไปนะลิหลิงฉีนี่ มาต่อไปเองตั้งโต๊ะ เอ้ย ย่า
覚えておれ。わしの野望はまだ終わってはおらん。
มันจบแล้วเพื่อน
北の奴らめ、思い知ったか。
โอเคเก็บของ
わしがいる限り
เพียบ
眼中は荒らさせねえぜ。
เก็บไปก็เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ เราเล่นระดับง่ายนะครับ
さっさと尻尾巻いて帰んな。
เอามาเป็นของรกเปล่าๆ
君はやけどじゃ済まさないよ。
เอามาแล้วก็เอามาทิ้งอีก เย่ จบแล้วเอา เดี๋ยวกดไม่ไป แล้วบอกกดปุ่มไหนก็ได้แต่กูกดปุ่มทุกปุ่มแล้วกดไม่ได้กดได้ปุ่มเดียว จบแล้วนะครับไม่มีแล้วให้ผมเล่นแล้วไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นซ้อม อันนี้ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ เดี๋ยว เคลียร์หมดแล้วเช่นกัน แล้วก็ งอกกก็เคลียร์หมดแล้ว จะจกกก ก็มาเคลียร์หมดแล้วเหมือนกัน ต่อไปก็ ราชวงศ์จิ้น หมดแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค งั้นเกมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับจบไปแล้วนะครับกับอีกเกมหนึ่งนะครับแนวสามก๊กหรือมุโซนะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบนะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ยาวนานใช้ได้คือว่าซื้อมาประมาณ800กว่าบาท เล่นคุ้มมากเล่นมา3ปี <laughs> ถึงจะ part ละหน่อยก็เถอะแต่ ผมก็นั่งภาคนั่งแปล ทุกอันนะครับถ้าอันไหนไม่มีก็คอมเมนต์บอกได้นะจะได้ลงให้ หรือถ้าตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าแปลผิดแปลถูกยังไง ไม่ถูกใจกันยังไงหรือมันอาจจะสับสนกับ อะไรนะ คำที่ผมพูดกับคำที่แปลอาจจะไม่เหมือนกันอันนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาตั้งแต่ part แรกยัน part นี้นะครับ part สุดท้าย3ปีมาแล้วเกมนี้อยู่กับเรามานานมากเป็นเกมที่ใช้เวลาชีวิตคุ้มสุดๆเรียกว่าซื้อมานี่คุ้มมาก โอเคงั้นก็ไปเจอกันเกมต่อไปนะครับจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับ บ๊ายบายจ้า